โอเคฮะคลิปนี้ผมจะพามาดูปืนสกาที่ update เข้ามาใหม่ในเกม gta Online มันก็คือปืนสกาตรงๆเลยนี่แหละ รูปทรงก็คือสกานะ แต่ว่าชื่อก็คือ Heavy Rifle ก็จะซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปใกล้บ้านคุณ มันก็จะมันมันมี stat ที่บอกตรงว่า เออห่วยห่วยแตก <laughs> น่าผิดหวังมากๆเลยน่าผิดหวังแล้วก็ห่วยแตกมากๆ เพราะว่าผมใช้ปืน Mark สองเนี่ย ปืน Mark สองดีกว่าเยอะเลยนะ แล้วก็ปืนสกาเนี่ยแม่งขายแพงกว่าปืน Mark สองเอาง่ายๆมันขายประมาณ สี่แสน กว่า แต่ว่า Mark สองนี่ไม่ถึง อย่างมากก็ประมาณ สองแสน สามแสน ประมาณนี้ แต่ดู stat นะสังเกตสมมติเทียบกับ เอ เค อย่างเงี้ย อันนี้คือสกากับ เอ เค คือ เอ เค มันรัวกว่าแล้วมันก็ยิงแม่นกว่าด้วย สกามันจะแรงกว่าแค่ไม่เยอะเองนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ เอ็ม สี่ เนี่ยโอ้โห นี่ก็คือ เอ็ม สี่ นะที่ผมเรียก มัน stat มันดีกว่าเยอะอะ เอาจริงๆนะ สกามันดีแค่มันแรงกว่าประมาณนั้นเอง แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นปืนกลที่แรงที่สุดในหมวดหมู่นี้แหละ ถ้าใครชอบความแรงก็ลองมาเล่นดูได้ แต่ว่าถ้าความรัวหรือว่าความแม่นเนี่ย อืม ลองไปดู option อื่น นะ option ดีๆมีเยอะมากๆ ก็ถือว่ามันให้ความสมดุลแล้วมั้ง Rockstar มันทำมาให้ stat แบบไม่ค่อยไม่ค่อยดีมาขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ การใช้งานมันก็พอได้นะ มันก็มีของแต่งประมาณนี้นะครับ มี magazine มี scope ให้ใส่ มีที่เก็บเสียง ถ้าเราไม่ได้เอาไปใช้ทำ stealth อะไรเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะ เพราะว่ามันจะลดความเร็ว เออ มันจะลดความแรงของปืน มันจะไม่ค่อยดี แล้วก็มีลายนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันปลดล็อกยังไงนะ เพราะว่าอันนี้ผมทำคลิปตอนที่ update มันเพิ่งเข้ามา เห็นว่าต้องไปเล่นภารกิจที่ชื่อว่า Payphone Hits สิบ รอบ แล้วก็ต้องใช้ option ที่เราลอบสังหารอะไรเงี้ย คงจะแบบต้องเล่นแบบ stealth อะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์แล้วกันนะ แล้วก็มีสีอื่นให้เปลี่ยนตามนี้ ผมเปลี่ยนเป็นสีออกสีเนื้อน้ำตาล เพราะว่ามันดูเหมือนสกาดี มันถ้าเปลี่ยนเป็นสีชมพูมันก็คงจะดูไม่เหมือนสกาเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบเออตามนี้แหละ ผมชอบ ไม่ว่าจะเกมไหนมันก็เป็นแบบปืนที่โหดที่สุดในเกมนั้นแล้วนะสำหรับกระบอกนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดูนะ ว่ากระบอกนี้เนี่ยมันเล่นสนุกยังไง มาครับสำหรับปืนสกาก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะ อยู่ในหมวดปืนกลอันนี้ อ่าฮะ ถือว่าเป็นปืนที่รูปทรงสวยงาม ใครถ้าเราถือเนี่ยน่าจะรู้กันว่ามันเป็นปืนสกานั่นแหละ ก็มาลองยิงกันดู แต่แฟรงคลินเนี่ยเพิ่งโทรมา โทรมาได้ถูกจังหวะมาก นี่นะ ความรัวของมันประมาณนี้ ผมใส่ magazine เพิ่มมาด้วยก็เลยมี หกสิบ นัด ก็ถือว่ายิงได้ ยิงได้นานสะใจอยู่เหมือนกัน นี่เป็น first person นะ เสียงนี่ถือว่าโอเค เสียงเพราะ แต่ว่าถ้าถามว่าดุขนาดนั้นไหมก็อยากให้เสียงมันดุขนาดแบบอยากให้มันดุกว่านี้ถ้ามันเล่นเกม พับจี หรือว่าเกมอื่นๆ บางทีแบบเสียงปืนมันจะ รู้ชัดเจนเลยว่าใช้ปืนอะไร แต่ว่า gta นี่มัน ไม่ได้เน้น มันไม่ใช่เกมยิงรถเท่าไหร่นะ จะเป็นเกมขโมยรถซะมากกว่า แต่ก็นี่นะ สวยงาม ดูเวลาวิ่ง เวลาวิ่งก็จะถือปืนแบบนี้ เท่มาก ก็ไม่รู้ว่ามีใครชอบหรือเปล่านะ ถ้ามีความเห็นไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน นะ แล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ ถ้ามีอะไรอีกก็สงสัยหรือถามอะไรถ้าผมตกหล่นอะไรก็ถามได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากัน ตอนนี้ขอหนีตำรวจก่อน ไปละ บ๊ายบาย